สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แคทจะมาถ่ายรูปสำหรับเอาไปติดบัตรค่ะ
ที่ไหน
แต่จะถ่ายกับตู้นะคะทุกคน เดี๋ยวไปรอดูกันค่ะเลยค่ะทุกคน ตู้ที่แคทว่า เราจะมาถ่ายรูปกันนะคะ นี่ค่ะ เราเข้ามาตู้แล้วนะคะ มันจะมีให้เลือกแบบธรรมดากับแบบที่แบบ retouch นะคะ เราเลือกแบบธรรมดาค่ะ เพราะว่าเราจะเอาไปทำไซเรียวคาโดะค่ะทุกคน
通常の証明写真でよろしいですか？よろしければ
นี่เลย
料金を投入してください。
ก็หลังจากนั้นก็จะหยอดเงินค่ะ
このメニューを終了
ช่องตรงนี้เลย
画面に戻ります。
ราคาก็คือ 1,000 เยนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะได้รูปกี่รูปนะคะหยอดเงินเรียบร้อยแล้ว
カーテンを閉めてください。
แบบสีหรือแบบขาวดำ
白黒写真を選びます。
สี หลังจากนั้น
写真の種類を選びます。希望される
เราต้องดูไซส์ที่เราต้องการใช้นะคะ อันไหน
สี่กับ
สีกับอะไร
สาม
อันข้างบน
希望される証明写真はこれでよろしいですか？
ให้
撮影の前に画面の注意事項をよく読み、
อะไรอ่ะ
ดูว่าให้ถ่ายแบบนี้นะคะโอเคนี่ค่ะ
อะไร
เราถ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนหนึ่งรอบ
โอเคแล้ว
หลังจากนั้นก็รอนะคะ เดี๋ยวรอรูปออกมา
しばらくお待ちください。プリントする
เรามาดูกันค่ะว่ารูป
上に表示されている
เลือกรูปอันไหนดี
下のプレビューが切り替わります。
อันไหนอะ
よろしければ設定ボタンに触れてください。
เลือกรูปแรกน่าจะโอเคสุดมั้งใช่ไหม
ไม่เออ
รูปแรกแหละไม่รู้ว่ากล้องนี้
線を合わせたら
โอเค
青い設定ボタンに触れてください。
โอเคเนาะโอเคนะกดนะ
顔の中心を合わせてください。画面に表示されている
โอเค
合わせ方を参考に
เอานี้ไหม
โอเค
左右ボタンに触れてウィズスマホは再プリントや
อะไรหรอ
ウェブエントリ等にご利用いただけるデータをスマートフォンに保存することができる
Data ไม่เอาเนาะ
ไม่ต้องเอาหรอก
เนาะ
ต้องจ่าย500 เยน
ใช่
ถ้าจะเอา Data
写真は外の受け取り口に出ます。
โอเค
โอ้นี่ค่ะได้รูปเรียบร้อยแล้วนี่ทุกคนสวยไหมคะทุกคน <laughs> นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน